สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์มาดูน้ำค่ะ น้ำในบึงเพราะว่า ฝนตกสองคืนแล้วค่ะ ทั้งคืนค่ะ แล้วก็กลางวันอีกทั้งวัน น้ำล้นบึงแล้วก็ตอนนี้น้ำเต็มท่อ ท่อหมายถึงท่อน้ำทิ้งรางน้ำอะค่ะ รางน้ำจากแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ถ้าน้ำน้ำล้นบึงแล้วก็ตามตามรางน้ำน้ำ ล้นเอ่อขึ้นไปทีนี้ก็จะท่วมบ้านค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมเอาใจช่วยนะคะ ลุ้นกันว่าคืนนี้ ฝนจะตกเหมือนฟ้ารั่วเหมือนทุกคืนไหม ตรงตรงกลางเป็นอ่าเป็นวัดค่ะ คุณผู้ชมเป็นเกาะค่ะ คันกั้นน้ำสีขาวๆก็คือกันดิน <coughs> พังทลายค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ด้านด้านด้านซ้ายมือของหมู่บ้านค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม ทางนี้ก็ อันนี้ทางเข้าบ้านค่ะคุณผู้ชม ทางเข้าบ้านนี่เจ้าแต้ม เจ้าแต้มมาด้วยค่ะ ทางเข้าบ้านบ้านอภรก็จะเลี้ยวขวาไปทางนี้ค่ะ อีกสองหลังก็ถึงค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ บึงน้ำก็จะอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ บึงน้ำอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ ตรงสะพานสีขาวๆนั่นก็คือทางเข้าวัดจากหมู่บ้าน จากถนนนี้ไปอะค่ะคุณผู้ชม ถนนนี้ไปแล้วก็ เลี้ยวซ้าย ข้ามสะพานนั้นนะคะ ตรงเกาะกลางก็จะเป็นวัดค่ะ เป็นวัดชื่อวัดบึงครอบสัทธารามค่ะ อำเภอกงเกราจังหวัดสุโขทัย ทางโน้นก็จะเป็นวิวทิวทัศน์แล้วเป็นถนนถนนลาดยางเนี่ยค่ะ จะเป็นเด็กๆไปปั่นจักรยานไปขับรถเล่นขี่รถเล่นกันฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้น เสียดายที่ว่า <laughs> อินเทอร์เน็ตบ้านมาไม่ถึงค่ะ ไวไฟ บ้านมาไม่ถึงค่ะ ไลฟ์สด ไม่ได้ เดี๋ยววันไหนจะเติมเน็ตมือถือแล้วจะมาไลฟ์สด ให้คุณผู้ชมให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ มาชมนั่นนะคะ ตรงเกาะกลางทั้งหมดเลยค่ะ เกาะกลางทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือเป็นวัด ต้นไม้ตรงนี้บังโบสถ์อยู่ช่วงนี้ค่ะ โบสถ์อยู่ช่วงนี้ ต้นไม้ก็จะบัง บึงน้ำนี่จะใหญ่มาก จะล้อมรอบ ล้อมรอบวัดเลยค่ะ ล้อมรอบ เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปฝั่งนู้นก็เป็นบึงค่ะ เป็นบึง แล้วตรงกลางนี้ก็เป็นวัด แล้วก็ขวามือก็จะสะพานค่ะ สะพานข้ามไปที่วัด โอเคค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้รับพลังงานบวกที่ดีจากธรรมชาติไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ